Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยนะคะ มาจากที่ไหนคะ
ผมนายเบอันครับ มาจากกำแพงเพชรครับ มาโดนคนตากเชือดครับ
<laughs> มากันกี่ท่านคะวันนี้
มาประมาณ 6 ท่าน
6 ท่านนะคะ
2 4 5 6 7 2 4 6 7 7 คนครับ
ค่ะได้ข่าวว่ามีสตรีมมาหนึ่งท่านนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูทีมงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมเป็น ใครวะ เป็นเพื่อนเป็นพี่ของอั้น
โอเค
อั้นชวนมานะครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็รอกันหน่อยนะครับรู้สึกช้ำยังไงก็ไม่รู้เลย
พาไปช้ำบ่อยใช่ไหมคะ นี่อันนี้สปอนเซอร์ใช่ไหมคะ
สปอนเซอร์ครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเติร์กครับผมน้องใหม่ครับลอง trail ครั้งแรกครับผม
น้องใหม่ ลอง trail ครั้งแรกนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
บอลนะครับมาลอง trail ลองขึ้นเขาครับวิ่งทางเรียบชินแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะคะเราครั้งแรกไปที่ไหนมาคะ
ครั้งแรกไปวังเจ้ามา
วังเจ้าใช่ไหมคะไปกี่โลมาคะ
ไป ประมาณ26โล
26 โลนะคะเป็นไงบ้างคะ
สบาย
สบายมากโอ้โหวันนี้ก็สบายมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแอร์ค่ะ ก็ไม่เคย trail ค่ะมาครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกแต่ว่าเต็มยศเลยนะคะ
ยืมเข้ามา
เอายืมเข้ามาหมดทุกอย่างยืมเข้ามาหมดนะคะดูชุดนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาลองรองเท้าเหรอคะรองเท้า
อันนี้เป็นของตัวเองค่ะซื้อมามือสองค่ะ
ทางเรียบหรือว่า trail คะ trail นะคะ โอเคค่ะน้องนิวน้องนิว
สวัสดีครับ เจอกันได้เลยไปเส้นไหนค่อยรู้กัน
ไปคนเดียวนะถ้าไปเส้นโหดๆเดี๋ยวไปหาครูพิมพ์ก่อนนะคะ นี่
สวัสดีครับ
เขาจะขึ้นกันแล้วนะคะรอท่านคนเดียวนะคะคุณครูค่ะ
ท้องเสียครับ
ท้องเสียนะคะ
กินข้าวไม่ได้มา2 วันครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาขึ้นดอยสอยมาลัยนะคะในรูท25 กิโลนะคะจะใช้เวลาโดยประมาณ7 ชั่วโมงเลย <laughs> เว้นระยะการถ่ายรูปด้วยนะคะ
นี่คือเวลาที่เรามาถึงครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอเพื่อนกัน มาแล้วคนที่สอง นี่เรามาเดินเล่นกันจริงๆใช่ไหม
ใครวิ่งขึ้นได้ก็เก่งอ่ะ
เออ นั่งพักก่อนพี่
เนี่ยก็ถึงไอ้นี้แล้วเนี่ย
ผมขึ้นไปถ่ายเก็บมาเรียบร้อยแล้วมานั่งรอถ่ายสภาพพวกคุณเนี่ย
ตรงนี้นะคะ เราก็อยู่จุด
ขี้โม้อีกแล้ว
วะ
โม้อีกแล้ว
โม้อะไรคะ
โม้เย็ด
สวัสดีค่ะ เย็ดม้านะคะ เย็ดม้า
แล้วก็
เย็ดเลยค่ะนี่เย็ดเลยค่ะ
แล้วก็ติดเหลือง ลงไม่ได้โดนแบนตรงนี้
นี่คะ ไม่บ้างคะ
ก็ดีครับ สบายสบาย
ตอนนั้นนินมากี่ชั่วโมง
กลับเลยได้ไหม
ที่ไหนกิโล
25
25
7ว่ามุมประจำ
7พร้อมถ่ายรูปด้วยอ่ะ
1 2 3เปลี่ยนท่า
เบื่อแล้วมุมเนี้ย ซ้ำ
บ่ายเหรอ
มันไม่เห็นลิ้นอ่ะเอามา
ค่ะ
เหนื่อยครับ
ไหนบ้าง
ทีหลังจะไม่มาแล้วครับ บอกคำเดียวไม่มาครับใครไปอย่าไม่มาครับ
จริงเหรอ ไหนจะไป100 โลด้วยกันไง
ถ่ายแนวนอนด้วยพี่
ใครพี่บอก
อย่า
โอเค ก็สภาพมาวันนี้ก็สภาพนะใช้คำว่าสภาพเลย โอเคก็ เหนื่อยนะ ความชันถือว่า สูงพอได้กำลัง
ตรงนี้ยังไม่สูงสุดนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปต่อ ไปต่อไหมคะ ไปต่อไหมคะ
กลับได้เลยไหมคำถามแรกขอกลับได้เลยไหม
จะไปทางนี้หรือจะไปทางนู้น
ขอกลับทางนี้
กลับทางเดิมนะคะ
คุณนี้ผมขอกลับทางนี้
โอเคค่ะ ครูบีมครับเป็นไงบ้างคะ
หายใจไม่ทันครับ
หายใจไม่ทันนะ
ออกซิเจนไม่พอ ถอดรองเท้าอ่ะนะเติมออกซิเจน
หายใจเข้าไม่ไหวก็หายใจออกก็ได้
น้องนิวป้ายยาพี่เขามาใช่ไหม
สบายมากครับ
กลับไปจัดการมันเลยนะ
กลับไปแล้วก็
น้องคนเล็กน้องคนเล็กเป็นไงบ้างคะ
สบายอยู่
นี่ขาแรงเลยนะคะ ขาแรง
จะมาให้วิ่งขึ้น
ปกติ
แบกตัวทีม มีสถานที่รับนะ เฮ้ยสวยใช่ไหม นี่ไม่ได้วิ่งนะ ไอ้เหี้ยกูเบรกไม่อยู่ สัตว์เอ้ย กูไม่ได้วิ่งกูเบรกไม่อยู่
ที่ไหนเข้าป่ากันบ้างอะ
แกได้ฉันทำไม เบรกไม่อยู่
ไม่หลอกครับพี่ไม่หลอกก็มาไม่หลอก
เขาก็ต้องเตรียมป่าวะ
แล้วทิ้งเขาไว้กันหมดเลยไม่เดินนะ
พอแล้วดิ ยังไม่จบอีกเหรอ
มาเลยมาเลยถ่ายกล้องอยู่ นี่นะคะก็คือเจ้าถิ่นนะคะเจ้าถิ่น
ก้าวสั้นๆก้าวกระโดดดิจะไม่ต้องเตะไม้ พี่วิ่งหน้าขาว่ะฝุ่นเยอะ
เอาเร็ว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 
ไหวไหม ไหว ไปไปไป สุดยอดเลยครับ โอ้ย พักก่อน มามามา เยอะเลยนะ
เนี่ย มาวะ
มาวะ ตะคิวพี่
มาเป็นลูกหนูแล้วเนี่ย ดันขึ้นมาตืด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 จะเข้าไข่เหรอเนี่ย
ปล่อยลงเลยไม่ปล่อย
อาการเป็นไงบ้างครับพี่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากจอร์จ
สุดยอดวันเนี้ยทั้งร้อน แต่ก็บรรยากาศที่นี่ก็เย็นนะ แต่
อากาศเย็นไม่ช่วยอะไรเลยนะไอที่ดู15 องศาดูเหงื่อดูสิ
โอ้ย
โอ้โห กับระเบิดเยอะมาก
เป็นไงบ้างครับอาการเป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์หน่อย
ไม่เป็นไง โอเค
สัมภาษณ์คุณป้าหน่อยครับเอ้ยคุณพี่หน่อยครับ
โอ้ยชิลมากเลย
คุณป้าเป็นไงบ้างครับ
เหม็นขี้วัวมาก
เครียดเหรอครับตีนกาขึ้นเลย <laughs> ขอสัมภาษณ์คุณแอนหน่อยครับ
ไหมคะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะ แต่ถ้านอนอยู่บ้านจะโอเคกว่า
วันหยุดวันพักผ่อน
วันพักผ่อน
ทำไมต้องมาทรมานที่นี่
คนนอนอยู่บ้านขอแนะนำว่าคนนอนอยู่บ้าน
เป็นไงบ้างพี่
โอ้สนุกสนานเลยครับ ถือว่าโค้ชนิวไม่แกล้งครับ ณเวลานี้
ไปครับไปคุยต่อ ไปคุยกับพี่แหนม แห่งแปะก๊วย Running ครับ
พี่คนไหนจะไป100 โล
เหยียบขี้เลยจ้าเต็ม
อารมณ์เป็นไงบ้างครับ
ชิลมาก สบายสำหรับพี่
แล้วพี่อะ
มีคนสัมภาษณ์ดูเขินนะ
เอาเลยพูดตรงๆเลยเฮีย
มึงไงเนี่ย
มึงหลอกกูมาไง
ถ้าตัดเรื่องบรรยากาศออกไปนะ คือแบบเฮียพากูมาหลอกเชือดอย่างนี้
อันนี้บ้านเกิดที่ไหนครับ
แต่อากาศดี
อันนี้ก็ได้
ครั้งแรกด้วยที่มาเนี่ย
ชวนไปไหนอย่าไปเหมือนกัน
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
สบายครับ
สบายเหรอ
ชิว
ดันดอยทากขึ้นมานะ
ๆตามสบาย
มึงไปคนเดียวเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนเดินต่อครับ อารมณ์เป็นไงบ้างครับ
มันร้อนครับ
วันนี้ อารมณ์เป็นไงบ้างครับ
มันร้อน
ร้อน
คนไม่ไปหากล้องกล้องมาหาคนแล้วครับ
อารมณ์เป็นไง เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นไงพี่
ยังไม่ตาย
survivor เราต้องรอดนะ
เราต้องรอด
อย่าไป20กว่ากิโลเองพี่
วางกับดักนะ
อย่า
สวัสดีครับ
ไม่ได้นะ
ไหวไหมไหวไหมยังไหว
สู้
สู้สู้
ได้กี่โล
elite ของกลุ่ม elite ของกลุ่มไปต่อ 20 โลไหวไหม ไหวไหวไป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 ลุยกันไปลุยกัน วู้ ครูแอร์หน้ายัง สดชื่นอยู่แล้ว
หน้ายังเป๊ะอยู่เลยค่ะเครื่องสำอางติดทนหน้าติดทนแน่นดีมาก
ถ้าไม่แต่งจะดีกว่านี้ใช่ไหมครับ เหนื่อยวะ
ไปไปหาคนอื่น
สัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อ
มึงจะมาสัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์ต่อครับ มา ไหวดิต้องไหวดิ
ก็ไหว
เราจะไม่บ่นใช่ไหม
บ่นดิไหวบ่น
ไปสัมภาษณ์กับพี่นินครับ เจ้าของครัวนินเองครับ เขาจะปิดร้านมาวิ่งแล้วนะครับ เอา
เบาได้เบาแล้วครับน้องนิว
ทำไม อย่าไปท้อดิ สดชื่นโว้ย ไป
มึงจะมาสัมภาษณ์อะไร นี่คือเลเวล พวกเราอยู่ปูเฮล ไปไหน เราเล่นเราเล่นเราเล่น งูไม่ใช่งูไม่ได้ชกได้
ไปนะครับ ไปด้วยกันนะครับ
ฮะ อ๋อถ้าคุยแอร์ไปผมก็ไปอ่ะ
อ่ะคุยแอร์ต้องไปนะ คุยแอร์ไปไหม
ไม่ไป
ทำหน้าตาสดชื่นหน่อยดิ
ไม่
อย่าทำหน้าตาตีนกาขึ้นหน่อยดิ <laughs> เหมือนคิดเกียจเลย ไหวไหมครับ
กินก่อน
ไหวไหมไหวไหม
ชิว
ขอโทษนะที่ไม่กิน เราจะไปกินข้าวโค้กคนนี้
ไม่ ยืนยันไม่